สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบันทึกรายการวันที่ สิบสาม มกราคม บริษัทได้รับสินค้าจากบริษัท แอล วี จำกัดครบตามจำนวนที่ได้สั่งซื้อไว้ตามใบสั่งซื้อเลขที่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้เลขที่ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปที่โปรแกรม SmartBiz ค่ะ ไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า คลิก Workflow จากกรณีนี้จะเป็น Flow แบบที่สองนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำใบเสนอขอจัดซื้อหรือ พี อาร์ เราทำใบสั่งซื้อ พี โอ แล้วเราก็จะมาบันทึก Invoice สินค้าเลยค่ะ คลิกเลือก Invoice สินค้า คลิกเลือก หนึ่งจุดสอง ซื้อเชื่อวงเล็บออกใบกำกับภาษีทับใบส่งของทับใบแจ้งหนี้ หน้าจอจะแสดงสาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซื้อเชื่อกดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะ เลขที่เราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัตินะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงเราจะใส่ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่เอกสารจะใส่วันที่ สิบสาม ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด เดือนปีที่ยื่นภาษีจะระบุให้เป็น หนึ่งทับสองศูนย์หนึ่งห้า กดโอเคค่ะ รหัสผู้ขายใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือก เอส หนึ่ง บริษัท แอล วี จำกัด กด Enter เลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้ ศูนย์ บาท ใช้รหัสสาขาของผู้จำหน่ายในรายงานภาษี กด Yes ค่ะ เนื่องจากเรามีเอกสาร พี โอ ดังนั้นเราต้องค้นหาเอกสาร พี โอ จาก N เราใส่ Y ค่ะ เลือกค้นระบุเป็นใบ เอกสารที่ค้นหาจะมีให้เลือกว่าประเภทเอกสารคือ พี โอ ใบสั่งซื้อ เล่มเลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบสั่งซื้อ ในช่องเลขที่อ้างอิงเราใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหา พี โอ ค่ะ เราจะเห็นเอกสาร พี โอ ตรงตามที่เราต้องการอยู่หนึ่งรายการนะคะ กด Enter เลือกค่ะ กดโอเคค่ะ กดเลือกใช้อัตราแลกเปลี่ยนตามเอกสาร พี โอ ค่ะ จากนั้นเราจะได้รายการสินค้าขึ้นมาตาม พี โอ ที่เราสั่งไปค่ะ จากนั้นเรามาเช็คดูที่ยอดสุทธิก็คือ สี่หมื่นสามพันเจ็ดบาทห้าสิบแปด สตางค์ หากเช็คข้อมูลครบถ้วนแล้วกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีให้อัตโนมัติโดยเดบิตซื้อเชื่อ สี่หมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท เดบิตภาษีซื้อ สองพันแปดร้อยสิบสามบาทห้าสิบแปด สตางค์ เครดิตเจ้าหนี้การค้า สี่หมื่นสามพันเจ็ดบาทห้าสิบแปด สตางค์ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์ไหม กด No ค่ะ หากเราไม่ต้องการทำรายการแล้วกด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ เราจะได้รายการ Invoice บริษัท แอล วี มูลค่า สี่หมื่นสามพันเจ็ดบาทห้าสิบแปด สตางค์ หากเราไม่ต้องการบันทึก Invoice แล้วกด Escape ออกค่ะ กด Cancel ออกจากหน้าเลือกเล่มเอกสารค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกรายการวันที่ สิบสาม มกราคมเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ